สนุกสนุกเลยนะ
ช่วยกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Auto The Sim Station นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่รีสอร์ทตำบลสำนักขออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อจะเตรียมพร้อมงานพิธีมงคลสมรสของพี่ชายนี่เองนะครับ ตอนนี้นะครับชาวชัยภูมิมาอยู่แล้วนะครับ
กำลังทยอยมา
ใช่ครับ ทยอยมานะครับ
ดีเยี่ยม
ใช่ครับ <laughs> ครับ
แนะนำมาเลยเดินตามมาที่พักสวยหรู
ครับ ใช่ครับ
ขอแนะนำที่พักนะคะ
ครับ ก่อนอื่นงั้นนะครับ ไปชมผู้สนับสนุนกันก่อนเลยนะครับ
ไม่มีลิมิตไม่ผิดใช่ไหม ว่าเรามัน
อุปสรรคใหญ่แค่ไหน ต้องหลีกทางให้คนใจเกินร้อย
น้ำมันหล่อลื่น Dynamic Common Rail Synthetic พลังช่วยปกป้องเพื่อรถยนต์นั่งดีเซลทุกประเภท ให้พลังแรง ช่วยยืดอายุการเปลี่ยนถ่าย ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง ต้อง Dynamic Common Rail Synthetic จาก พี ที จี Lubricants ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
นิยามการใช้ชีวิตใหม่ได้แบบคุณ Hilux Revo D.
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบบริเวณของรีสอร์ทนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ สนับสนุนโดยเพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า เหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิก ครับเรามาชมบริเวณตรงนี้นะครับคือในห้องนะครับ ที่ผมพักอยู่ณขณะนี้นะครับกระจกนะครับเป็นส่องแต่งหน้านะครับขนาดใหญ่นะครับตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ ครับจะเป็นตู้เย็นไม่สูงมากนะครับขนาดกลางนะครับจะมีโต๊ะ พับนะครับส่วนไอ้กล่องสองอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นลังโซดากับเบียร์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเนื้อเพลงรำกลองยาวนะครับอยู่เอกภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวจะไปที่รีสอร์ทอีกที่หนึ่งนะครับตรงตำบลท่าเรือพระแท่นนะครับเมื่อสักครู่ที่ต่อช่วงเที่ยงนะครับไปมานะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับไปชมกันนะครับ นะครับโอเคเปลี่ยนมุมกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ที่นั่งอยู่ณขณะนี้นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับเครื่องดีเซลนะครับ ซี ดี ห้าหก นะครับ
นี่ตัวอำเภอท่าเรือใช่ไหมคะ
นี่ตัวตำบลท่าเรือครับ
โอ้ยมีตำบลเหรอ
ครับเป็นเป็นตำบลนะเป็นตำบล
โอ้ยเหมือนอำเภอเลยเนาะ
มันใหญ่จัง
อ่า
นี่ก็บอกว่าท่าเรือไง
ครับชื่อเต็มๆคือท่าเรือตำบลท่าเรือพระแท่น
อ๋อ
ชื่อเต็มๆนะ
ก็ใหญ่โตนะ
ครับ เพราะย่านนี้มันเป็นของคนจีนนะใช่ครับเมื่อการนี้ถิ่นของคนจีนคนยวนคนกะเหรี่ยงอะไรพวกนี้ครับ
อืม อ๋อ
คนมอญอะไรพวกนี้ครับโรงแรมแยกด้านขวาจะเป็นหอนาฬิกาด้วยครับ
อืม
ครับมันจะมีหอนาฬิกาด้วย
แค่ตำบลนี้กว้างนะเนี่ยหอนาฬิกา
ใช่ครับตรงหอนาฬิกาตรงนี้นะครับ
นาฬิกาตรงเนี่ยเลย
<laughs> ครับ
บรรยายได้เลยเนี่ย
ครับ
อำเภอนี้กว้างมาก
ใช่ครับ
เห็นหอนาฬิกาที่ไม่เหมือนชาวบ้านเนาะ
ใช่ ครับอันนี้น่าจะเป็นเสาบางๆครับเสาบางๆไม่ได้ไม่ได้
อย่างหอนาฬิกาตังก็อีกแบบนึงหอนาฬิกา
สุพรรณบุรีอย่างนี้ครับหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใส ครับอ่าใช่อันนี้อันนี้มันเล็กๆเฉย
เล็ก
เอกลักษณ์ของตำบลตำบลท่าเรือ
ๆครับนี่หอ
ๆข้ามสะพานไปก็ถึง
ใช่ครับข้ามสะพานแม่น้ำแม่กลองครับ
เนาะ
อืมแม่น้ำไม่
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อแม่กลอง
ครับเห็น เห็นสังเกตป้ายก็ได้ครับอันนี้น่าจะเป็นอาคารหกสิบพรรษาครับ
ศูนย์สุขภาพไอ้นี่
ครับ
ศูนย์สุขภาพแม่น้ำแม่กลองในป้าย
ใช่ครับ
น้ำเยอะ
เยอะครับ
ลึกนะ
น้ำเยอะ
แม่กลองยาวมาถึงกลาง
มีแม่น้ำแม่กลองแม่น้ำแควใหญ่แล้วก็มีแม่น้ำแควน้อยครับ
แม่น้ำแม่กลองไปเจอ อยู่กับสิงห์บุรีไหมแม่กลองไม่ใช่เนาะ
อ่าไม่ไม่ทราบฮะแต่ว่า เท่าที่ทราบน่าจะอยู่อ่าบรรจบ แม่น้ำแควครับ
อ๋อ
ครับแม่น้ำแม่กลองมันจะอยู่ที่สวนสมเด็จพระพระญาณสังวรด้วยครับตรงวัดเหนือ
อ๋อ อ๋อไม่สั่ง
ครับ ครับวัดเทวสังฆารามนะ
ด้วย
ข้างเซเว่น
ใช่ครับข้างเซเว่นครับครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการยกของนะครับของน้าเจี๊ยบนะเจี๊ยบวิษณุนะครับไม่ใช่เจี๊ยบพันวิภานะครับไม่รู้ว่าจะของไปไหน
โอ้ยดี
นะครับ
ชื่อวัดอะไรนะ
วัดอะไรลูก
วัดอ่าพระแท่นดงรังครับ
วัดพระแท่นดงรัง งานวันที่สิบสอง
กี่นาที ที่สามห้าห้าหนึ่งอะไรที่ที่มันให้เราเลี้ยวอ่ะ แล้วเราตรงไป ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่
เลี้ยวก็เลี้ยวจริง
ใช่ถึงจะเลี้ยวก็เลี้ยว
ก็โค้งต้องตีโค้ง
ๆเออ
ครับ
ต้องคว่ำ
ไม่มันต้องบอกไฟก่อนไง
ใช่ครับ
อืมสวยโอ้ โอ้ยสวยนี่มองเข้าไปแล้วสวยจัง
สวยอารามหลวงเหมือนวัดเบญต้องไหว้โบสถ์ก่อน
โอ้ ใช่
อืมดูดูดูสวยเนาะ
อืม
มีบารมีแล้วเนี่ยมันจะสร้างได้
น่าน่าจะเหมือนวัดอันนี้วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ชัยนาทอ่าน่า
อืม
อ๋อ
น่าจะเหมือน
ลูกเคยไปกี่ครั้งแล้วอ่ะ
อันนี้อ่ะ ของผมครั้งหนึ่งอะวัด
อ๋อใครพาไปอะลูก
อ่า
เขาให้
วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำไปกับคุณยายนะครับ
อ๋อ
การที่คุณยายก็พายิ่งวัดแถวอยุธยาเนี่ยไปบ่อยเห็นเห็นแม่เล่าให้ฟังใช่ไหมลูก
ใช่ครับ วัดบางนมโค
คุณยายชอบไหว้พระเหรอ
แล้วก็วัดพระขาว
ข้าวถวายพระเออ ถวายวิหาร มีโบสถ์เหรอ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์
จะเข้าได้แล้วเข้าได้หรือเปล่า
นี่คือภาพรวมของนะครับ ครับในวันนี้นะครับ ที่วัดพระแท่นดงรังนะครับ
สามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์แปด
ครับ ชื่นชอบนะครับ นะครับกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ทาง YouTube Auto The Sim Station นะครับครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเป็นวันจริงนะครับ ของนะครับงานมงคลสมรสนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ